อำเภอกำมะลาไสยเรา นั่นก็คือส่วนท้องถิ่นทั้ง 8 ท้องถิ่นของอำเภอกำมะลาไสยแล้วก็ที่นำออกมานะคะนำออกมา ในขบวนนี้ขอเสียงสาธุดังๆให้กับท่านนายกธนกฤษละวาดชัยค่ะ ท่านนายกพุทธจงกลรัตน์ค่ะ ท่านดาบตำรวจ ประดิษฐ์ไพลินค่ะ ท่าน สมบูรณ์ทองด่านเหนือ ท่านสมคิด ท่านนายกสมคิดธนบุญค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็น
สามชัยเป็นตัวแทนสามชัยของชัยลำชีนะคะ
ครับถือว่าเป็นขบวนปรินิพพานนะครับ
ที่ยิ่งใหญ่มากเลย
ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
ดอกไม้สดทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้สดทั้งหมดเลยต้องรังสรรค์ขอบคุณการรังสรรค์ครั้งนี้ของท่านนายกธนกฤษลาภวาชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่าค่ะเจ้าท่ายิ่งใหญ่มากเลย เล็กๆไม่ยิ่งใหญ่เจ้าท่าทำค่ะ